สวัสดีครับผมศาสนาจารย์สุริยงสุทธิโยชน์นะครับ รับใช้พระเจ้าอยู่ที่คริสตจักรนิมิตใหม่โคราชนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับใน เวลานี้ที่จะมีโอกาสได้นำถ้อยคำของพระเจ้า มาแบ่งปันกับ พี่น้องธรรมิกชนของพระเจ้าใน หลายที่หลายแห่งที่อาจจะชมแล้วก็ ดูอยู่ในเวลานี้นะครับ ผมเองอยากจะนำพระวจนะของพระเจ้านะครับมากล่าวจากพระธรรมสดุดีนะครับจะขออนุญาตอ่านค่อนข้างจะ ยาวนิดหนึ่งนะครับแต่อยากจะให้ได้เห็นเนื้อหาของพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งหัวข้อที่จะแบ่งปันในเช้านี้ก็คือ ความรักในพระนิเวศของพระเจ้านะครับ ถ้อยคำของพระเจ้าสดุดีบทที่84ได้บันทึกเอาไว้ดังนี้ว่านะครับ ข้าแต่พระยาเวจอมทัพที่ประทับของพระองค์งดงามจริงๆจิตใจของข้าพระองค์ปรารถนา อาลัยหาบริเวณพระนิเวศของพระยาเว ทั้งใจ และกายข้าพระองค์ร้องเพลงด้วยความยินดี ถวายแด่องค์ ผู้ทรงพระชน แม้นกกระจอกก็หาบ้านได้แล้วแม้นกนางแอ่นหารังสำหรับมันได้ที่ที่มันจะวางไข่ออกลูก คือที่แท่นบูชาของพระองค์ข้าแต่พระยาเวจอมทัพ พระองค์เป็นพระราชา และพระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้อาศัยในพระนิเวศของพระองค์ก็เป็นสุขพวกเขาสรรเสริญพระองค์เสมอ คนที่พละกำลังของเขาอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุขใจของพวกเขาอยู่บนหนทางไปยังซิโยน ขณะที่ผ่านไปตามวางเขาบาคาพวกเขาทำให้เป็นที่น้ำพุ ฝนต้นฤดูปกคลุม ที่นั้นด้วยพระพรนานา พวกเขาไปด้วยกำลังที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาจะมาเฝ้าพระเจ้า แห่งพระทั้งหลายในซิโยน ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพ ขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ขอเงียบฟังพระกันเถิด ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าของยาโคบ ข้าแต่พระเจ้าขอทอดพระเนตรโล่ข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงดูหน้าผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ เพราะวันเดียวในพระนิเวศของพระองค์ดีกว่าพันวันในที่อื่น ข้าพเจ้าขอเป็นคนเฝ้าประตูพระนิเวศของพระเจ้าของข้าพเจ้าดีกว่าอยู่ในที่เต็นท์ของคนอธรรม เพราะพระยาเวห์พระเจ้าทรงเป็นดวงตะวันและเป็นโล่พระยาเวห์ประทานความโปรดปรานและเกียรติพระองค์มิได้ทรงหวงสิ่งดีอันใดไว้จากบรรดาผู้ที่ดำเนินในความสัตย์ซื่อข้าแต่พระยาเวห์ จอมทัพคนที่วางใจในพระองค์ก็เป็นสุขนั่นคือถ้อยคำของพระเจ้านะครับที่จะได้แบ่งปันในเช้านี้นะครับในถ้อยคำของพระเจ้าที่พูดถึง การโหยหาความรักในพระนิเวศของพระเจ้านั้นในสิ่งที่หนึ่งก็คือจากข้อ1ถึงข้อที่4นี้ได้พูดถึงการ อาลัยหาความรัก ของพระเจ้าในพระนิเวศของพระเจ้านะครับดังนั้นณเวลานั้น คนยิวเขามีความปรารถนาในการที่จะขึ้นไปกรุงเยรูซาเล็มเพื่อนมัสการพระเจ้านะไปพระวิหารของพระเจ้านะ เขา อยากจะไปที่นั่นอยากจะพบกับพระเจ้า อยากจะเฝ้าพระเจ้าเหมือนถ้อยคำของพระเจ้าได้พูดเอาไว้ว่า เขากระหายหาเขาอะไรหานี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานั้นอยากคิดถึงใน ชีวิตของเราเองแล้วก็พี่น้องทั้งหลายนะครับเรามีหัวใจเหมือนกับ ผู้เขียนพระธรรมสดุดีไหมที่มีใจอยากจะ โหยหาอะไรในพระนิเวศของพระเจ้าอยากจะไปเฝ้าพระเจ้าแม้หนทางจะยากลำบากเขาอยากจะไป นมัสการพระเจ้าที่นั่นนะครับมีใจพระถ้อยคำของเจ้ามีใจจะอะไรหาบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า ในทุกวันนี้เราเห็นหลายคนไม่ค่อยได้สนใจในพระวิหารพระนิเวศของพระเจ้าเท่าไหร่นะครับหรือบางคนไปก็เหมือนเป็นหน้าที่ที่จะไปไม่มีใจในอยากที่จะเข้าไปหาในพระนิเวศของพระเจ้าดังนั้นอยากจะหนุนใจว่าให้เหมือนผู้เขียนในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้บอกว่าให้เรามีหัวใจอะไรหาในพระนิเวศของพระเจ้านะครับแล้วก็ข้อที่5ถึงข้อที่7พระวจนะของพระเจ้าพูดถึง เวลานั้นคือการเดินทางนะครับเพราะคนยิวนะครับเขาเดินทางไปที่ เยรูซาเล็มนั้นผ่านทุ่งราบผ่านความทุกข์ยากลำบากหลายที่นะครับแต่เขามีใจอยากจะไปนมัสการพระเจ้าแม้หนทางจะ เป็นทุ่งราบเป็นความทุกข์ยากแม้หนทางจะขึ้นไปยังบนภูเขาแต่มีภาระใจอยากจะไปนมัสการพระเจ้า เลยคิดถึงในชีวิตของเราบางที เมื่อเราไปหาพระเจ้า บางครั้งเราคิดถึงระยะทางบางคนบอกว่าเป็นอุปสรรค ไม่มีค่ารถ ติดอันโน่นติดอันนี้นะครับมันไกลนะครับ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาในชีวิตของเรานะครับที่เรานั้นจะคิดถึงถ้อยคำของพระเจ้านี้เป็นสิ่งที่เตือนใจเราคนเวลานั้นเขาผ่านความทุกข์ยากลำบากผ่านทุ่งราบ ในการที่จะเข้าไปเฝ้าพระเจ้าหนทางไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเขาผมคิดถึงโหราจารย์เมื่อเขาอยากไปนมัสการพระเยซูเมื่อ พระเยซูประสูติเขาเดินทางไกล ด้วยความยากลำบากหลายพันกิโล เตรียมชีวิตในการที่จะไปเฝ้าพระเยซูเพียงเวลาสั้นๆแต่เขา เดินทางด้วยความบากบั่นผ่านภูเขา ผ่านแม่น้ำนะครับ มีหัวใจเดียวเท่านั้นอยากจะนมัสการพระเจ้านะครับเหมือนกันในเวลานี้อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายว่าให้เราไปยังพระนิเวศของพระเจ้าไปพระวิหารของพระเจ้าอย่าให้มีสิ่งใดเป็นอุปสรรคสำหรับเราในการที่จะ ห่างจากพระเจ้านะครับ ให้มีใจโหยหาปรารถนา อย่าติดขัดคนในสมัยก่อน เดินทางด้วยเท้าในการที่ไปหาพระเจ้าแต่ทุกวันนี้ เรามีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายอย่าให้เรามีอะไรที่เป็นอุปสรรคหรือว่าอย่าให้เรามีสิ่งไหนที่จะขวางกั้นเรานะครับให้เราไปหาพระเจ้า ทุกวันนะครับ สิ่งที่เราจะคิดถึงสิ่งที่3ที่อยากจะแบ่งปันนะครับในข้อที่8ถึงข้อ12นี้คือการนมัสการพระเจ้าในพระนิเวศนะครับ ฉะนั้นในถ้อยคำของพระเจ้า ผู้เขียนได้บอกว่า อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้านะครับ เพียงหนึ่งวันนั้นดีกว่าอยู่ที่อื่นๆมากมาย เวลานั้น ผู้เขียนเข้าใจหัวใจในการหิวกระหายอยากนมัสการพระเจ้า คือเมื่อก่อนนั้น โคลาครับมีหน้าที่เป็นยามเฝ้าประตู แล้วก็มานำนมัสการ แล้วก็ไปเฝ้าประตูนะครับแล้วก็มานำนมัสการ ดังนั้นเขามีใจหยิ่งผยองกับผู้รับใช้ของพระเจ้าดังนั้นพระเจ้าจึงทำลาย ชนชาติ โคลานี้แต่เมื่อมาถึงสมัยของดาวิดนี้ พระเจ้าเปิดโอกาสให้โคลากลับมาอีกครั้งหนึ่งและเขากลับใจใหม่ บอกว่าแม้จะเป็นยามเฝ้าประตู นะยังดีกว่าอยู่ที่อื่นเวลานี้กลับใจใหม่แล้วขอรับใช้พระเจ้าดังนั้นเขาจึงบอกว่าอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าแม้เป็นยามเฝ้าประตูเพียงหนึ่งวันยังดีกว่าที่อื่นนี่นะครับนี่คือสิ่งที่ เราอยู่ข้างนอก ในสัปดาห์หนึ่งมากมายแต่เรามาในพระนิเวศของพระเจ้านั้นนะครับวันหนึ่งไม่กี่ชั่วโมง ให้เรามีใจหิวกระหายหาพระเจ้าเช่นนั้นที่จะ เอาใจใส่ พระเจ้าของพระเจ้าพูดเป็นในบอกว่า คนที่มาหาพระเจ้านมัสการพระเจ้านั้นจะได้พระพรจะได้รับการช่วยกู้ในข้อ 11 12 บอกว่าเพราะพระยาเวห์พระเจ้าเป็นดวงตะวันเป็นโล่พระองค์ประทานความโปรดปรานพระองค์มิได้ทรงหวงของดีอันใดไว้จากบรรดาผู้ที่ดำเนินอย่างสัตย์ซื่อ นั้นผู้ที่มาหาพระเจ้านะครับเราจะรับการปลดปล่อยได้รับการช่วยกู้ได้รับการหนุนใจได้รับการเยียวยารักษาดังนั้นเมื่อเราหาพระเจ้านั้นให้เรานมัสการพระเจ้าของเราด้วยสุดจิตสุดใจนั้นอยากจะท้าทายหนุนใจ พี่น้องทุกท่านธรรมิกชนนะครับ ให้มาพบกับพระเจ้าผู้นี้เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ นั้นขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำของพระเจ้านะครับที่ ได้บันทึกเอาไว้นะครับ เมื่อเรามาหาพระเจ้านะครับโดยการนะครับ อะไรหานั่นคือคิดถึงหิวกระหายเหมือน กษัตริย์ดาวิดบอกว่ากวางกระเสือกกระสนหาลำธารน้ำฉันใดนะครับนั่นเป็นความหิวกระหายอย่างมากที่จะพบกับพระเจ้าให้เรามีใจเช่นนั้น และให้เราที่จะ ตั้งใจนะครับอย่าให้สิ่งอื่นสิ่งใดมาเป็นอุปสรรคในการที่เราจะไปพบกับพระเจ้าในพระนิเวศของพระเจ้า ไม่จะเป็นการเดินทางเป็นค่ารถหรืออย่าให้อะไรมาเป็นอุปสรรคให้เราไปหาพระเจ้าและให้เรานมัสการพระเจ้า ด้วยสุดจิตสุดใจแล้วเราเห็นพระพรของพระเจ้ามาถึงชีวิตของเรามาถึงครอบครัวของเรา ถึงคริสตจักรและพระพรนั้นจะไปถึงคนอื่นๆอีกมากมาย ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสำหรับ พี่น้องทุกๆท่านในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ